Ally has been defeated.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม CAKE CH นะครับผมวันนี้ผมก็จับตัวสลิมมา jungle นะครับผมมาดูกันว่าเกมนี้เราจะรอดหรือเราจะร่วงกันนะครับผม โอเค ผมเริ่มที่ buff blue ก่อนเลยนะครับผม โอเค ครับผมตอนนี้ก็ buff blue นะปกติต้องฟาร์ม buff red นะครับผม buff red แล้วก็ ขึ้น buff blue นะ เพราะว่าสลิมนี่ผมรู้สึกว่าต้นเกมก็ฟาร์มช้านิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปเก็บ buff มังกรเล็กนะ แต่ว่าเกมนี้ผมจะแหวกๆหน่อยละกันผมจะ ไปเก็บ มังกรใหญ่เลยครับผม โอเค เมียดไม่อยู่ก็ต้องรับกลางด้วยนะครับผม โอเค มังกรเล็กเกิดแล้วนะครับตอนนี้ เราก็มาเก็บบัฟมังกรใหญ่กันนะ ไม่ได้มังกรเล็กก็เอามังกรใหญ่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะคิดว่าผมจบบนนะ ผมมาจบล่างนะ โอ้โหนิดนึงนิดนึง เสียไปนิดเดียวเองอะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเพื่อน โอเคครับผมสวย first blood คาเฟนี่มาครับผม เฮ้ยมีนาฮัลโหลนาย มีนาอย่าห้าวสิเพื่อนโอเคครับสวย ถ้าได้อย่างนี้ก็คือว่าคุ้มนะโอเคเพนด้าได้เอลี่ด้วยครับผม แล้วก็มาเก็บบัฟมังกรใหญ่ต่อนะครับผม เฮ้ยเพื่อน ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องถอยวะเก็บไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนเรารวมหมดเลยนะครับทุกคน เพื่อนน่าจะได้กลับบ้านนะ อีกอย่างก็มีนาก็มาเติมทีมไฟท์ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราฝืนตีต่อนี่อาจจะมีโดนล้าแล้วก็ เราก็อาจจะกลับบ่อได้นะครับผม จังหวะแบบนี้ก็ต้องถอยนะครับ โอเค ต้องดูป่าฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมว่าเขาเติมเลนแอปเปิลดากอนหรือเปล่านะ ถ้าไม่เติมก็ถ้าไปเก็บแต่มังกรเล็กก็อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะจนกว่าเรานะครับผม โอเคนะครับผมตัวเลนโผล่ล่างนะ ปรับแดงเสร็จก็ต้องรีบไปหาเพื่อนครับผม โอเค โอ้โห ไม่ได้เพื่อน ต้นเกมเล่นยากหน่อยนะครับผม รอมีของสักนิดนึงก็น่าจะได้นะผมว่าสลิม รอของสักนิดนึงครับผม ตัวมันเป็นตัวที่แบบ พึ่งของอยู่นะสลิม โอเค แบบนี้น่าจะได้นะเพื่อน ชึบ ผ่านช่องเฉย โอเค โอเคครับเพื่อนสวย เหาะผ่านช่องกลางเลยเมื่อกี้ โคตรเท่ เห็นปะ <laughs> ซ้ายขวาไม่โดนนะเมื่อกี้ผ่านกลางพอดีเลยทุกคน อะไรวะน่ะ โอเค ถือว่าคุ้มครับทุกคน เก็บมา3คิวแล้วนะ
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
นี่สาวบอดนักคอมต้องมาแล้วครับผม อะไรวะนะ บทนี้น่าจะแตกนะครับผม โอเคไม่ทันละ ฮัลโหลไอลี่อยู่เป้า โอเคไอรีลงกลางครับทุกคน โอเคแบบนี้น่าจะขึ้นมาแล้วนะหายละ น่าจะขึ้นมาพร้อมเมดนะเดินแบบนี้ โอเคจะไอรีละ โอเคขึ้นมาพร้อมเมดจริงๆครับทุกคน โอเคก็มาสิครับก็มาเดี๋ยวครับ สวย สวยโอเค โอเคครับทุกคนสวย
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
โอ้อย่างนี้ได้กลางครับทุกคน เอ้ย ยาวนะเนี่ยยาวนะเนี่ย คิซี่ไปดักทุเรนให้หน่อยเพื่อน ตัวเลนน่าจะมากันนะโอเค เฮ้ยหอกผมว่าวทุกคน โอเคได้อยู่ โดนไหม โดนนะโดนนะ โดนหอกนะครับโดนหอกนะครับ เฮ้ยเฉยเลยทุกคนมังกรเล็กก็ไม่ได้เก็บนะ <laughs> มังกรใหญ่ก็ไม่ได้เก็บ ได้วะเอาวะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเกมนี้เราจะชนะหรือเราจะแพ้กันนะ เฮ้ยระดับ ก๊อตแล้วเนาะรู้จักปะสลิมระดับก๊อตอ่ะ สลิมไอรีนี่1-1ได้นะ มาดิ โอ้โหหอก โดดหนีครับ โอเคบอกแล้วถ้ามีของอะอะไรก็หยุดไม่ได้บอกเลย ผมเอามาล้มไอ้พวกแท้งโดยเฉพาะนะไอ้สลิมเนี่ย เอา dark ครับผม เอา dark ในส่วนป้อมนะ จังหวะนี้ เอาไปโดนในตัวนั้นเฉยเลยหอก โอเคได้สวยครับผมมีเจนเดอรี่ละ คลิปนี้เสียงก็อาจจะดูแบบ เปลี่ยนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าอากาศที่ นครพนมตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน นี่ก็เหมือนจะเป็นหวัดยังไงไม่รู้อะทุกคน แล้วก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับก็เพราะว่า ผมติดสอบนะครับผมเพราะว่ามีสอบแล้วนะ สอบปลายภาคครับทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปนะครับทุกคนตอนนี้ใครมาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผม ก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมถ้าผมว่างนะ โอเคกว่าจะได้มังกรนะ ปาไป8 นาทีแล้วครับทุกคน เอ้ย เรียบร้อย อ้าวโดนฝั่งแบบนี้ โอ้โห 5-1 อ่ะบอกเลย ไอรีมาช่วย โดนหอก จู้เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหเกือบแตกเกือบโดนชัตดาวครับจังหวะนี้ถอยออกนะถอยออกนะ
Enemy has been defeated.
เมื่อกี้นี่แบบโดดไปให้เพื่อนบังให้นะเพื่อนแม่งแหวกออกสองข้างเลยไม่มีใครบังอันติดูเลนให้ผมเลยอะ ใจร้ายมากเลยเพื่อน เก็บ Dark Slayer กันต่อครับผม โอเคตีไปเรื่อยๆนะ โอเคเพื่อนมาช่วยหน่อยก็ดีนะ โอเคสวย เกมนี้น่าจะไม่ยากนะครับผมถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ ตอนนี้ก็ถือว่าการเงินน่าจะ โอ้โหเรียบร้อยน่าจะนำเยอะนะครับผมโอเคมูรามาสามาแล้วตอนนี้ ผมบอกเลยไม่มีที่ยืนอะ ไม่ถ้าไม่ถึงตัวผมนี่ถ้าผมฟรีนี่บอกนะหมดนะหมดนะหมด5นะ
Strictly business, nothing personal.
โอเคครับผม หล่อยป้อม หล่อยป้อมเกมมิ่งนะ อันแน่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ผมเปิดอันติพร้อมนะเมื่อกี้นี่ หอกไม่โดนเฉยเลย
An enemy has been defeated.
ไอริเรียบร้อยทำอะไรตรงนั้นไอริ โดนบอลดอมงัดนะเฮ้ย
An ally has been defeated.
เอาป้อมไปสิครับ โอเค
Your team has destroyed a tower.
จบไม่ได้นะ โอ้คลิปหมดครับทุกคนจบไม่ได้อะ โอเคกลางมาแล้วเพื่อนมา
Team has destroyed a tower.
ไอริตูเลนแล้วก็มีนานะ เฮ้ยไอริไปไหนอะโอ้โหป้อมนี้ยังไม่แตกนึกว่าป้อมแตกแล้วเดินออก เหมือนจะหลุดๆนะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันหลุดนะ เฮ้ยเยอะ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 เพื่อนถอยก่อน ห้ามพลาด fight เด็ดขาดนะครับผม พลาด fight หนึ่งนี้เดี๋ยวมันจะยาวครับทุกคนต้องห้ามพลาดนะ fight เดียวต้องจบป้อมได้นะครับทุกคน เดี๋ยวแม่งเกมแม่งจะพลิกนะ ทีมนู้นถ้าอยู่ late ได้นี่ก็น่ากลัวอยู่นะครับผม มีนาด้วยคาเฟนี่ไอรี่ด้วยครับทุกคน ตัวเลนด้วยนะ อย่าถึง late ครับทุกคน12 นาทีนี้ยังพอได้นะ ถ้า15 นาทีนี้ ก็ค่อนข้างนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะ late game แล้วนะ โอเคมาครับทุกคนครับมารวมกลางนะครับผม โอเคเฮ้ยหอกอัญมณีไม่โดนใครเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นปลาสายอะไอรีจะเข้านะเพื่อนโอเคสวย เอาตามมานี้เสร็จนะ1 2 3อ่ะ4 นัดแตกโอ้โห4 ทีแตกก็บอกเลย หอกโคตรแรงครับทุกคน เห็นปะโดนคาเฟนี่เมื่อกี้เนี่ย โอเคแบบนี้น่าจะจบได้นะ น่าจะ โอ้ไม่จบได้ไม่ได้นะเบาดำกลับบ้านด้วย ต้องดันซ้ายนะครับทุกคน ต้องเอาซ้ายแล้วว่ะมาเพื่อนมารวมเลย หรือจะเอา dark ก่อนก็ได้นะ โอ้สกอร์ก็สวยอยู่นะเนี่ย 11-06 ผมเพิ่งดูสกอร์ผมนะเนี่ย เล่นแบบตั้งใจเล่นมากครับผมเล่นแบบไม่ตายเลยนะ โอเคได้คาเฟนี่นะ เอาหอกพิทักษ์จักรวาลไปกิน ชิปเรียบร้อยโดน โอ้โหสตันโคตรนานอะแต่ว่าเขาไม่ได้นะป้อมคลิปไม่มี กลางนี่ก็ไม่มีใครเคลียร์มาเลยเนาะเพื่อน ไอรีดันยาวแล้วนะ นี่แหละผมถึงไม่อยากรอเลทไงทุกคน โอเคสวย โดน shutdown เรียบร้อยเอลซูผมโดน shutdown แล้วครับ เอาดิเพื่อนเขาดิ เฮ้ย โดดขวาสวย จบแล้วไฟนี้บอกเลยจบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน เฮ้ย โอ้ โอเค ดาแม่งลอยป้อมเนียนๆเลย โอเค คลิปนี้ก็ไม่แตกสักตัวนะ ถือว่าคลิปสวยอยู่นะครับทุกคน โอเค Commander 3อีกเกมคือ Commander 2ผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะเห็นป่ะ rank ผมนี่ไม่ได้ขึ้นเลยนะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย